สวัสดีครับผมโน๊ต บีพี วันนี้จะมาแจ้งข่าวเกี่ยวกับเกม Call of Duty Modern Warfare 2 ซึ่งภาคใหม่เนี่ยจะเปิดวันที่ 28 ตุลา เร็วๆนี้จะมี Open Beta เปิดให้เล่น ในหน้าเว็บเขาบอกว่ามันจะมีอยู่ 2 week ด้วยกัน week แรกบน PlayStation จะได้เล่นก่อน 16-17 คนที่สั่งซื้อล่วงหน้าจะได้เล่นไปแล้วก็คือผ่านมาแล้ว แล้วก็ 18-20 ก็ผ่านมาแล้วเหมือนกัน ต่อมา week 2 จะเป็น 22-23 กันยายนนี้ Xbox Battle.net Steam Early Access ก็คือคนที่สั่งซื้อล่วงหน้าบน Xbox Battle.net Steam จะได้เล่น แล้วก็ 24-26 ก็คือจะเล่นได้ทุกคน ไม่ว่าจะสั่งซื้อล่วงหน้าหรือไม่ก็ตาม เรามาดูที่เว็บ IGN ซึ่งเป็นเว็บเกี่ยวกับข่าวสารเกมที่น่าเชื่อถือ เขาบอกว่าที่เล่นได้ทุกคน Open Beta ก็คือ 24-26 ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนใดๆ ผมไปดูเวลามาเนี่ยมันบอกว่า 10 AM PT ใช่ไหม PT คือ Pacific Time 24 Pacific Time มันจะเท่ากับเวลาไทยก็คือเที่ยงคืนของวันที่ 25 ในเว็บ Official Call of Duty อ่ะมันไม่ได้บอกเวลา แต่ IGN เนี่ยก็น่าเชื่อถือประมาณนึง มันก็บอกว่า 10 AM Pacific Time แล้วก็จะจบในวันที่ 26 กันยาตอน 10 AM PT 26 10 AM PT ก็จะเป็นวันที่ 27 ตอนเที่ยงคืน ถ้านับชั่วโมงแล้วเนี่ยมันจะเปิดให้เล่นแค่ 48 ชั่วโมงเองเหรอใช่ไหมผมคิดว่าใช่นะ หลังจากนั้นเกมจะเปิดอีกทีก็คือ 28 ตุลา ในเว็บ IGN มันก็จะบอกต่อว่า beta เนี่ยมีโหมดอะไรบ้าง ก็คือตามนี้ Team Deathmatch ก็คือมันโหมด Multiplayer นะ ก็เล่นตามปกติ Domination แล้วก็ Prisoner Rescue ช่วยตัวประกันเนาะ Knockout อ่ะ โหมด Search and Destroy ก็คือหาระเบิดใช่ไหมปลดชนวนระเบิด แผนที่มีอยู่ 4 map เป็น map ใหม่หมดเลย เล่น beta จะได้รางวัลอะไรบ้าง ในเว็บ IGN เขาบอกว่าได้ของที่หายากอยู่ 10 อย่าง นั่นก็คือ 1 Animate Emblem Smash It ถ้าใครเคยเล่นภาคที่แล้วอ่ะก็จะรู้ว่าไอ้ของพวกนี้มันคืออะไร Charm Charm ก็คือที่ห้อยปืน เป็นพวงกุญแจห้อยปืน Buckle Up ปลดล็อกที่เลเวล 4 และอันสุดท้ายปลดล็อกที่เลเวล 30 นั่นก็คือ Blueprint Frontal Impact น่าจะเป็น Assault Rifle ดูจากทรงปืนละ พอเล่น beta แล้วถึงเลเวล 30 เนี่ยก็จะได้ทั้งหมด เอาไปเล่นในเกมตอนเปิดจริงใช่ไหม น่าจะใช่แหละ การ์ดจอเก่าๆมันเล่นได้ไหมก็เล่นได้ แต่มันก็จะปรับสูงไม่ได้แค่นั้นเอง ใครอยากลองเล่นว่าเฮ้ยคอมเราจะไหวไหมเนี่ย Open Beta คือโอกาสที่ดีที่จะได้ลอง อย่าลืมนะครับวันที่ 25 กันยายนตอนเที่ยงคืน Open Beta ทุกแพลตฟอร์ม Xbox Battle.net Steam PlayStation เล่นได้หมดโดยไม่ต้องสั่งซื้อก็ได้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ